แม่หนูพูดตรงๆนะ แปดอาจจะไม่มาก็ได้เพราะมันดังเกินไป แม่แปดอาจจะไม่มาก็ได้เพราะมันดังเกินไป หนูขอให้ทุกคนอัดเลขธูปเดี๋ยวหนูเขียนเลขธูปให้โอเคไหมแม่โอเคปะล่ะ แม่โอเคปะล่ะถ้าแม่โอเคฉันก็โอเค ดังมาก ดังมาก จะไม่มาอยู่วงการนี้มาก็นานพอสมควร ดังมากจะไม่มา หนูอยู่วงการนี้มาพอสมควรนะแม่นะเชื่อหนูไม่เชื่อไม่เป็นไรนะแต่ว่าหนูอยู่วงการนี้มาพอสมควรถ้าตัวไหนที่มันเด่นมากๆดังมากๆตอนนี้แม่หาแปดไม่มีเลยแม่จะเจอแปดแม่จะหาแปดแทบไม่เจอเลยหลักแปด แล้วก็หลายๆคนก็เล่นแปดไม่ได้ ดังเท่ากับอัน ดังมันจะมาคู่กับ คือดังอะ มันหลายหลายเจ้าอะที่มันชนกันแปดอะนะ งั้นหนูฟันดับแปดได้ไหมแม่ หนูฟันดับแปดได้ไหม มันดังมากๆแล้วมันชอบไม่มา เดี๋ยวเขียนให้เอาเม็ดเดียวหางเดียว สองพันสองร้อย คนดู เอาเม็ดเดียวหางเดียว ดังที่สุดคืออะไรรู้ไหมแม่แม่รู้ไหมว่าดังที่สุดคืออะไร วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นี้แม่รู้ไหมว่าดังที่สุดคืออะไร อย่าพิมพ์ตัวเลขนะแม่อย่าพิมพ์ตัวเลขนะอย่าพิมพ์ตัวเลขค่ะแม่อย่าพิมพ์ตัวเลขแม่พิมพ์ตัวเลขหนูปิดไลฟ์เลยนะ ดังที่สุดคือระเบิดค่ะ ระเบิดดังที่สุดแม่ตุ้ม ดัง แม่คิดดูระเบิดอะจุดกันที่ใต้อะดังมายันภาคกลางภาคเหนือภาคอีสานอะ แม่ ดังที่สุดคือระเบิดค่ะ เชื่อหนู <laughs> แม่เชื่อหนูอะดังที่สุดคือระเบิดเชื่อหนูเถอะขอร้องเอากระดาษมาเอานั้นมา หนูขอโทษนะ บางที่เวลาที่เขาจะให้แนวทางอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบลีลานิดนึงแล้วขอสักห้าพันคนก่อนนะหมื่นคนคนก่อนนะแล้วเดี๋ยวเราจะให้เอาสักเท่านี้ก่อนนะเดี๋ยวเราจะให้ ไม่ใช่ฉันค่ะ ลูกค้าบอกว่ารีบ ต้องแบบซื้อของก่อนค่ะต้องช่วยกันซื้อของก่อนซื้อของแล้วเดี๋ยวฉันจะให้คนดูขอห้าพันคนค่ะคนดูขอหมื่นคนไม่ค่ะ กูให้เลย ลูกค้าไม่รีบกูรีบ
ดูแม่จะฟัง
ลูกค้า ให้เปิดอะไรเป็นตะกร้าแรกบอกหนูเจ๊ขออีกไม่พอขอเจ็บเอาเจ็บใส่เอาเจ็บมา ให้เปิดอะไรเป็นตะกร้าแรก อยู่ในวงการมานานแล้ว ไม่กล้าพูดเลยนะ เป็นคนให้แนวทางที่มีคนดูเยอะที่สุดในประเทศไทยและณปัจจุบันก็ยังไม่มีใครล้มฉันได้เพราะฉะนั้นอะ เหมือนเดิมค่ะ ไม่ลีลาใครไม่รีบก็แล้วแต่แต่ฉันรีบฉันจะให้เลยอยากดูต่อก็ดูไม่อยากดูก็กดผ่านโอเคเนาะอ่ะเปิดเลยนะคะที่รุ่นแรกค่ะลูกค้าจ๋าเดี่ยวด้ายแดง สะดวก F F ไม่สะดวก F ผ่านได้เลยไม่เอาไม่เอาเดี่ยวด้ายแดงเพราะว่าตอนนี้ส้มๆจะหมดแล้วเอาส้มๆให้หมดก่อน ส้มๆจะหมดแล้วค่ะส้มๆหมดไม่มีเติมส้มๆหมดไม่มีเติมรอหนูบิน ถ้าสักพักหนึ่งลูกค้าขาฟังหนูให้ดีนะ สามพันแปดร้อย คนดู ถ้าสักพักหนึ่งหนูมีอาการเริ่มลิ้นจุกปาก หน้าเริ่มเขียวปากเริ่มซีดลิ้นเริ่มจุกปากรบกวนเรียก ambulance มาที่บ้านหนูด้วยนะคะถ้าสมมุติว่าสักพักนึงเนี่ยลิ้นหนูจุกปากแล้วเริ่มมาเนี้ยอย่างเงี้ยแล้วเริ่มไม่พูดแล้วเนี่ยรบกวนเรียก ambulance มาที่บ้านด้วยนะคะสั่งวันนี้ส่งวันพรุ่งนี้ค่ะลูกค้าจ๋าสั่งวันนี้ส่งวันพรุ่งนี้สกอตเทปรัดคอค่ะ ถ้าสักพักก็เริ่มม่วงแล้วนะเริ่มม่วงเริ่มม่วงเริ่มเขียวเริ่มม่วงปากเริ่มซีดนะเริ่มลิ้นจุกปากเริ่มแบบ เริ่มไม่พูดแล้วรบกวนด้วยนะคะ ทุกคน ขอรบกวนด้วยนะอยู่หนองบัวตะเกียบนะคะ ฝากทุกคนด้วยนะรู้สึกช่วงนี้ตอนนี้เริ่มหายใจขัดข้องรู้สึกมันมีพลังงานบางอย่างนะคะ